ล่าสุดนะครับ Samsung Galaxy เอ ห้าสิบสาม ห้า จี นะครับ ขึ้นให้อัปเดตนะครับเป็น Android สิบสาม One ยู ไอ ห้าจุดศูนย์ แล้วนะครับ อันนี้เป็นขึ้นมาในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ ปกติ ถ้าตามแผนมันจะมาในช่วงเดือนธันวาอันนี้มาก่อนนะครับ เดี๋ยว ลองอัปเดตดูนะครับว่า เมื่อเป็น One ยู ไอ ห้าจุดศูนย์ แล้ว เอ ห้าสิบสาม มัน เปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตัวไฟล์ที่ อัปโหลดนะครับมีแค่สองกิกเพียงเท่านั้นนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราลองไปดาวน์โหลด และติดตั้งดูซิว่า เอ ห้าสิบสาม ห้า จี อัพเป็น One ยู ไอ ห้าจุดศูนย์ แล้วเนี่ย มันจะลื่นกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ ไปไปกัน
I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it. Oh, the past is everything we were. Don't make us who we are. So I'll dream until I make it real, and all I see is stars. It's not until
ตอนนี้บ่ายสองสิบห้านะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่า Samsung Galaxy เอ ห้าสิบสาม เนี่ย ที่อัพ One ยู ไอ ห้าจุดศูนย์ มาแล้วเนี่ย มันจะ อึดถึกทนไหมเรื่องของแบต แล้วก็มันมีอะไร แปลกใหม่ไปบ้างนะเดี๋ยวมาดูกัน
Possible. Ah. And we'll dream impossible. I will chase, I will reach, I will fly until I'm breaking, until I'm breaking
หลังจากที่อัปเดต One ยู ไอ ห้าจุดศูนย์ ใน เอ ห้าสิบสาม ไปแล้วนะครับ ทดลองใช้งาน หนึ่ง วันเนี่ย เท่าที่สังเกตดูเนี่ย มันแตกต่างจากตอนเป็น One ยู ไอ สี่จุดหนึ่ง ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้ เหมือนกับตอนเป็น เอส ยี่สิบสอง Series ที่ ผมมีนะครับ ตอนเป็น เอส ยี่สิบสอง Series เนี่ย อัปเดต จาก One ยู ไอ สี่จุดหนึ่ง เป็น ห้าจุดศูนย์ เนี่ย มันมีความแตกต่างค่อนข้าง เยอะพอสมควรนะครับ ในเรื่องของการประมวลผลหรือว่าความเร็วในการถ่ายภาพ แต่พอเป็น เอ ห้าสิบสาม เนี่ย ความเร็วในการประมวลผลการเปิดปิดแอปเนี่ยอ่ะโอเค มันเร็วขึ้นประมาณ ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ไม่ได้แรงมากนะครับ ในส่วนของความร้อนถือว่ายังจัดการได้ ดีเหมือนเดิม การกินแบตเตอรี่ก็ น้อยนะครับ เพราะว่าตัว เอ ห้าสิบสาม เนี่ยแบตมันอึดอยู่แล้วนะนี้ดูเหมือนว่าจะอึด ขึ้นอีกนิดนึง อีกนิดนึงไม่มาก แต่ก็ยังคงอึดเหมือนเดิม เพราะว่า โทรศัพท์บางรุ่นที่ผมเคยใช้เนี่ยถ้าอัปเดตเป็น Android เวอร์ชันใหม่ทีไรปุ๊บไอตัวแบตเตอรี่จากที่เคยอึด มันจะไม่อึดทันทีนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ การถ่ายภาพเนี่ย เอ ห้าสิบสาม ยังคงมีการถ่ายภาพ แบบเดิมนะไม่ได้เก่งขึ้นแต่อย่างใดแต่อาจจะมีการ ปรับสีภาพให้มันดูสดขึ้นนะครับหรือสว่างมากขึ้นนะครับ แล้วก็การประมวลผลยังไม่ได้เก่งมากขึ้นนะครับไม่เหมือน เอส ยี่สิบสอง นะครับ เอส ยี่สิบสอง มันเก่งมากเลยตอนที่อัพเป็น One ยู ไอ ห้าจุดศูนย์ เนี่ย ใน เอ ยี่สิบสาม ถ้าถ่ายรูปมาแล้วเนี่ยถ้าเป็นรูปที่มันค่อนข้างยากๆอย่างที่เป็นการถ่ายแบบ เอช ดี อาร์ นะครับที่ มีการปรับสีปรับภาพให้มันมีความสว่างเท่ากันเนี่ยตัว เอ ห้าสิบสาม ถ้าถ่ายมาแล้วแล้วเรากด playback ดูเนี่ยมันจะมีการ generate ภาพการประมวลผลภาพเนี่ยค่อนข้าง นานอยู่พอสมควรนะครับ ตอนเป็น สี่จุดหนึ่ง ก็ว่านานแล้วนะครับอพอเป็น ห้าจุดศูนย์ ก็เร็วขึ้นอาจจะ ก็ยังนานอยู่แต่ว่าเร็วขึ้นกว่าตอนเป็น สี่จุดหนึ่ง ค่อนข้างเยอะนะแต่ว่ายังมีการประมวลผลอยู่แต่ถ้าเป็น เอส ยี่สิบสอง เนี่ย มันบางรูปไม่ต้อง generate เลยคือกดเข้าไปดูปุ๊บมันจะเป็นภาพเสร็จสมบูรณ์เลยแต่ว่าถ้ายากมากๆจริงๆไอ้ เอส ยี่สิบสอง มันถึงจะเห็นเป็นการ generate อันนั้นต้องยากจริงๆนะครับเท่าที่ผมลองเนี่ยเจอแค่ครั้งเดียวตอนเป็น เอส ยี่สิบสอง plus นะ ในส่วน เอ ห้าสิบสาม เนี่ย เจอทุกภาพที่มัน ถ่ายย้อนแสงหรือ แสงมัน over ในการ generate ภาพส่วนวิดีโอก็ยังเหมือนเดิมนะครับนึกว่า อัปเดตมาแล้วมันจะปลดล็อกในเรื่องของการกันสั่นการกันสั่นที่ผมเคยทดรีวิวไปเนี่ย ก็ยังคงในเรื่อง โฟร์ เค ยังทำไม่ได้นะครับทำได้แค่ Full เอช ดี การกันสั่นถึงจะเต็มสมบูรณ์นะพอเป็น โฟร์ เค เนี่ยการกันสั่นก็ไม่สมบูรณ์ก็ยังสั่นเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า ก็ ทำไงได้มาเป็นรุ่นกลางเนาะ อาจจะเป็นเพราะหน่วยประมวลผลมันไม่แรงด้วยนะครับก็เลยทำให้ ได้แค่นี้นะครับแล้วก็ในส่วนของบั๊กต่างๆที่ เคยเจอใน เอ ยี่สิบสอง เนี่ยก็ไม่ได้เจอใน เอ ห้าสิบสาม นะ เอ ยี่สิบสอง เนี่ยจะเจอเวลาสวิตช์กล้องไปมานะครับเร็วๆบ่อยๆเนี่ย มันจะแอปมันจะค้างแต่ว่า เอ ห้าสิบสาม เนี่ยแอปไม่ค้างนะครับเท่าที่ทดลองมาแล้วก็การเสียบชาร์จไอ เอส ยี่สิบสอง เนี่ยลองเสียบ สายชาร์จของ Huawei Super Charge ยี่สิบสอง วัตต์เนี่ยขึ้นเวลาชาร์จจนเต็มเนี่ยประมาณ ยี่สิบสาม ชั่วโมงแต่ว่า เอ ห้าสิบสาม ไม่เป็นไรนะครับก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ เอ ยี่สิบสอง ที่เจอบั๊กเวลาฟังเพลง ฟังเพลงไปอยู่สักประมาณ สองสาม เพลง แอปจะเด้งออกอาจจะไม่ยอมให้ฟังเพลงต่อนะครับ อันนั้นก็ไม่เจอใน เอ ห้าสิบสาม เหมือนกันนะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไร นะครับแต่ว่าอันนี้ก็ลองใช้แค่วันเดียวนะครับยังไม่รู้ว่ามันยังมีอย่างอื่นที่แปรเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นอาการนะครับหลังจากที่อัปเดต One ยู ไอ ห้าจุดศูนย์ มาแล้วหนึ่งวันนะครับในการ ลอง test เล่นๆธรรมดาไม่ได้จริงจังอะไรมากนะครับเดี๋ยวลองใช้สักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วเดี๋ยวจะกลับมาอัปเดตใหม่ อีกหนึ่งรอบนะครับส่วนคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ
ได้เบิร์ด เอาหมดทุกอย่างทั้งหมดเลย